สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธีราพรทรัพย์ประเสริฐ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รหัส ห้า บี ศูนย์ สี่ สอง หลักสูตร หลักประจำ รุ่นที่ ห้าทับหกสาม ค่ะ
สวัสดีครับกับผมร้อยเอกชินวัฒน์บุญเมือง จิตอาสาพระราชทานกองพลทหารราบที่เก้าครับ ครับ สวัสดีพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
อ่าน้องบอลคะวันนี้เราอยู่กันที่ตำบลโพพยา อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ครับ
และวันนี้นะคะ เรามาทำบ้านให้กับน้องๆ โรงเรียนวัดวรจันทร์นะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรับชมกันค่ะ
ท่านผู้ชมได้รับชมครับก็ขณะนี้อยู่ในระหว่างดำเนินการครับพี่น้อง
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปพบกับท่านผอ.โรงเรียนวัดวรจันทร์นะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
และท่านกำนันตำบลโพพยานะคะ
ครับ
ก็เป็นนโยบายของท่านดร ดร รัตมณีรัตนประกรณ์นะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่งเนี่ยท่านได้มีแนวคิดที่จะให้ลูกๆสุพรรณก็คือลูกๆของของเราที่เป็นนักเรียนเนี่ยที่มีฐานะยากจนนะคะแล้วก็เราก็ลงสำรวจพื้นที่ว่า
ครับ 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 ครับ
เขาจนแบบไหนคือความยากจนมันมีหลายแบบเนาะ
ค่ะ
ครับเข้าใจ
ค่ะ
แบบมากน้อยปานกลางอะไรประมาณนี้แล้วเราก็สำรวจมาหลายๆที่นะคะทั้งสามอำเภอคืออำเภอเมืองอำเภอบางปลาม้านะคะแล้วก็อำเภอศรีประจันส่วนอำเภอเมืองเนี่ยเราได้ของน้องชลินทิพย์ซึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
สภาพบ้านก็เห็นที่ที่
ครับก็
เห็นนะคะว่า
ครับ
เขามีความลำบากนะคะโดยท่านท่านกำนันก็จะทราบดีนะคะเพราะว่าเป็นลูกบ้านของท่านเนาะแต่นี้ว่าครอบครัวนี้อยู่กันหลายครอบครัวหลายคนเนาะความยากลำบากในการอยู่อย่างแออัด
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นการคัดเลือกที่เราคัดเลือกบ้านของเด็กนักเรียน
ก็ อืม
ใช่
ที่มีปัญหายากจนจริงๆแล้วในบ้านหลังนี้ของบ้านน้องอิงอิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นบ้านที่โชคดี
ยากจน ค่ะ
รวมทั้งชาวบ้านข้างเคียงเนี่ยก็จะได้เห็นถึงทหารช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ
แล้วทุก
เข้มแข็ง
ทหาร
ส่วนครับ
มากในยามร้อน
มาสร้างบ้านให้กับประชาชนนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกดีใจ
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่ชาวบ้าน
ค่ะมีจิตอาสา
ใช่ชาวบ้านนะคะ ได้เห็นมีจิตอาสามีทหาร
ใช่
ของประชาชนมาช่วยกันสร้างบ้านให้น้องๆค่ะ
ค่ะก็ต้องต้องขอบ
เดิมทีอ่ะจะอยู่เป็นบ้านอยู่กับพื้น เวลาฝนตกอะน้ำก็จะชื้นเข้าพื้นมันก็จะ
ค่ะ
มีสัตว์ร้ายเข้าไปอีกใช่ไหมกลางคืน
ลำบากมากครับใช่ครับแมลงตะขาบ
ครับ
เตาก็อยู่ในบ้าน
อะไรเงี้ย แล้วจริงๆบ้านหลังเนี้ยมันมันจะเรียกว่าบ้านก็คงไม่เชิงว่าจริงๆแล้วเดิมทีจะเป็นเพิงพักโรงเลี้ยงหมูอ่ะก็เลยมาตีอยู่กันทีนี้
อืม
ค่ะ
ก็ได้ทางพ่ออ
ครับ
เด็กและหลานของเจ้าของบ้านก็ก็เป็นเด็กดีแล้วก็ขยันเรียนเรียนเก่งก็เลย
จริง
ก็เลยอยากช่วยตรงนี้แล้วก็ดีโชคดีที่ได้งบตรงนี้มาช่วยแล้วก็ได้
ค่ะ ทราบมาว่าน้องๆ
ครับ
น้องอิงอิงกับน้องอุ้มบุญนี่มีจิตอาสาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะเป็นเป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนดีมากนะคะแล้วก็เป็นจิตอาสาของโรงเรียนอยู่ในรูปของคณะกรรมการด้วยแล้วก็เป็นนักกีฬาด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อ๋อเก่งมาก
ค่ะ
ร้อยเอกดัสกรสิงห์หอนครับ
ครับ
เป็นหัวหน้าช่างร้อยเก้าสองกรมทหารราบยี่สิบเก้า
ครับ
เดี๋ยวเราจะไป หาคุณยายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณยายของน้องอิงอิง ซึ่งเราทราบมาว่า
อ่า
คุณยายเนี่ยป่วยอยู่ด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณยายป่วยป่วย อ่าเป็นโรคเรื้อรัง
ครับ
แล้วก็เท่าที่ทราบเคยป่วยหัวใจวายด้วยแต่คุณยายเนี่ยมีกำลังใจที่ดีจากคณะครูโรงเรียนวัดวรจันทร์นะคะ
ครับเดี๋ยวลองไปสอบถามกันดู
จากท่านผอจากเพื่อนบ้าน จากผู้นำชุมชน
ครับ
ซึ่งก็ทำให้คุณยาย มีความสุขหน้าตาสดใสขึ้น เพราะว่ามีทหารมีส่วนราชการต่างๆ
ครับ
มาช่วยกันสร้างบ้านให้คุณยายนะคะ เป็นบ้านที่น่าอยู่นะ ค่ะ เป็นความดีใจนะคะคุณยาย
โอ้เข้าใจครับเข้าใจเลย
คือคุณยายดีใจมากจนแบบน้ำตาของคุณยายนี่คือแบบกั้นไว้ไม่อยู่อะค่ะ
นี่แหละครับ
เป็นความปลาบปลื้มใจ
ครับ
ที่แบบแม้แต่พวกเราที่มาทำร่วมกิจกรรมกับคุณยายเราก็ดีใจไปกับคุณยายด้วยนะคะ ที่จะได้อยู่บ้านที่น่าอยู่
ครับ
มีชีวิตที่มั่นคงขึ้นนะคะ
ครับ
ซึ่งก็มีส่วนราชการต่างๆเนี่ยมาดูแลคุณยาย กองทัพบกก็ห่วงใยคุณยายก็มี สิ่งของต่างๆ มามอบให้คุณยายด้วยวันนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ขอเชิญชวน ทุกท่านนะคะ ร่วมติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเรา เพื่อที่พวกเรานะคะจะร่วมกันทำกิจกรรมดีๆ และนำเสนอกิจกรรมดีๆ มานำเสนอให้ทุกท่านรับชมกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พร้อมเสียส